สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้นะครับแล้วก็มาเล่นเกม Door ครับเพราะมีคนขอมาครับ แต่คือตอนนั้นผมถ่ายไปแล้ว แล้วก็คลิปมันเป็นปัญหาครับ ผมก็เลยถ่ายต่อไม่ได้ โอเค โอเคครับวันนี้ผมเล่นกับเพื่อนผมนะครับ ผมวิดีโอคอลกับเพื่อนผมในโทรศัพท์น้องผมนะฮะ เดนิส โอเคมีคนเข้ามาเพียบเลยครับ เราดีมีคนเข้ามาเพียบ โคตรเยอะ เต็มเลย ดานิส ดานิส มีคนเข้ามาเต็มเลย เพื่อนผมบอกว่ามีแต่หัวเบคอน ผมก็หัวเบคอน อ้าวเฮ้ย เหลือแค่3 คน มา เดี๋ยวเพิ่มเสียงเกมครับ โอ้โหเล่นมาตั้งนานลืมเปิดเสียงเกม ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ พร้อมกับนั่งกินเจลลี่
นีน่าไปฟาร์มตังกัน นีน่า ฟาร์มตังกัน
เล่นไปด้วยกินเจลลี่ไปด้วยครับ เดี๋ยว กดเอาปุ่มย่อหาย อ๋อเนี่ยปุ่มย่ออยู่นี่ โอเคเดี๋ยว ตึ๊บ
ตอนนั้นพี่ส่งผลให้ดีนะ
โอเคถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยครับ โอเคดานิสนำหน้าเลยดานิสนำหน้าเลย นำหน้าเลย เดี๋ยวพี่อยู่หลังดานิส แป๊บนึงขอฟาร์มตังแป๊บ โอเคน้าเมย์ ไหนห้องไหนโอเค ญาติผมเพื่อนผมนำไปห้องนี้นะ ห้องนี้น่าจะห้องนี้แหละนะคงไม่มีประตูหลอกหรอกเนาะกลัวประตูหลอกมาก ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับแต่คือคลิปมันมีปัญหาก็เลยอัพโหลดไม่ได้
พี่อยู่นี่ อยู่นี่
โอเคเอาเพื่อนผมไปไม่รอเลยฟาร์มตังอยู่
ได้พี่อยู่ตรงนี้ พี่ถือผมแสนนึงอ่ะ
ไม่เจอตัวอะไร
เอ้าพี่จะไปฟาร์มตังไง
เดี๋ยว
ฟาร์มตัง
โอเคเพื่อนผมเจอกุญแจแล้วโคตรไว ห้องนี้แหละผมว่านะ รัชมาแน่ อ๋อไม่มาโอเค โชคดี โชคดีรัดมาโชคดีรัดยังไม่มา อายเจออายโอ้โหอายโผล่มา โผล่มาแบบหูเกือบตาย ฟาร์มตังไม่เจอตัง โอเคผมเจอไฟฉายฮะขาดโคตรน้อย ดานิส เจอไฟฉาย บัตรอย่างน้อยอะไฟฉายอะ เดี๋ยว หากันไปก่อนเลย แป๊บนึงนะ โอเค เนี่ยเจอกุญแจแล้วไป เดี๋ยวเพื่อนคนหนึ่งจะบอกว่าตายเจออายตายเลย เป็นไงดานิส รัดมาครับรัดมารัดมาดานิสรัดมารัชมา บูม ไป ต่อ รัชมาดีนะมองเห็นก่อนเดี๋ยว แล้วเพื่อนอีกคนดานิสแล้วเพื่อนอีกคนนึงอ่ะจะบอกนะตาย
อะไรนะ
ดานิส ดานิส
นี่นะไง เอ้า เดี๋ยวคนฆ่าพี่
ออกทางนี้เหรอมองไม่เห็น เจออะไรไหม ไปกันต่อ เดี๋ยวเพื่อน ไปกัน
ดีน่าเธอของดีพี่ขอนะ
ไปเลยเพื่อนไปเลย
แสงดีน่ากินเลยนะ
โอเค
ดีน่าคุณ
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะฮะ เดี๋ยวเพื่อน ดานิสเพื่อนอีกคนนึง โอ้ ประตูหลอก โห ประตูหลอกกันเหรอ เจอประตูหลอก ดีผมไม่ได้เข้าไป อ๋อทางนี้ ตรงนี้เลยสิ คิดไฟกับพี่ป๊ามาปะ มา รัดมา โหเมื่อกี้ไม่มา โอ้โห ตายเลย โดนไฮทีบ โอ้โห โดนไฮทีบ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วันนี้ผมไม่ได้พูด EP เพราะผมลืมเหมือนกันว่า EP เท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย